Three, two, one.
หัวข้อที่ 1 ความสำคัญของผลงานนวัตกรรม การอ่านเป็นทักษะที่มีความสำคัญในชีวิตประจำวัน เพราะเมื่ออ่านออกเขียนได้ก็จะเกิดความรู้ความเข้าใจ นำไปสู่การสร้างความคิด การตัดสินใจแก้ปัญหา และก้าวทันต่อเหตุการณ์ในโลกยุคปัจจุบัน การจัดกิจกรรมการเรียนรู้กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนบ้านเขาช่องลมพบว่า นักเรียนส่วนใหญ่อ่านและเขียนสะกดคำไม่ถูกต้อง โดยเฉพาะคำที่มีตัวสะกดทั้งตรงตามมาตราและไม่ตรงตามมาตรา จากปัญหาดังกล่าว ในฐานะของครูผู้สอน จึงได้ศึกษาเทคนิควิธีการสอนต่างๆ ที่เหมาะสมกับวัยของนักเรียน พัฒนาการอ่านและการเขียน โดยจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning ด้วยแบบฝึกทักษะพัฒนาการอ่านและการเขียน เป็นหนึ่งกิจกรรมที่น่าสนใจและเหมาะสมกับวัยของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ทำให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้อย่างสนุกสนาน ไม่เบื่อหน่ายในการเรียน ช่วยให้นักเรียนจดจำเนื้อหาได้อย่างแม่นยำและคงทนเป็นเวลานาน ดังนั้นผู้สอนจึงได้นำนวัตกรรมการพัฒนาการอ่านและการเขียนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 โดยจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning ด้วยแบบฝึกทักษะการอ่านและการเขียนมาใช้ประกอบการเรียนการสอน เพื่อให้นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนบ้านเขาช่องลม เกิดการเรียนรู้และมีความเข้าใจในเรื่องการอ่านและการเขียนได้อย่างถูกต้องและคล่องแคล่ว นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนภาษาไทยในระดับที่สูงขึ้น และสามารถนำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้จริง หัวข้อที่ 2 วัตถุประสงค์เป้าหมายของการดำเนินงาน ข้อที่ 1 เพื่อพัฒนาความสามารถการอ่านภาษาไทยของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ข้อที่ 2 เพื่อพัฒนาความสามารถการเขียนภาษาไทยของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 หัวข้อที่ 3 เป้าหมาย เป้าหมายเชิงปริมาณ ข้อที่ 1 นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 จำนวน 8 คน สามารถพัฒนาการอ่านเพิ่มขึ้นร้อยละ 80 ข้อที่ 2 นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 จำนวน 8 คน สามารถพัฒนาการเขียนเพิ่มขึ้นร้อยละ 80 เป้าหมายเชิงคุณภาพ ข้อที่ 1 ร้อยละ 80 ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 จำนวน 8 คน มีผลสัมฤทธิ์ทางด้านการอ่านที่สูงขึ้น ข้อที่ 2 ร้อยละ 80 ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 จำนวน 8 คน มีผลสัมฤทธิ์ทางด้านการเขียนที่สูงขึ้น หัวข้อที่ 4 ขั้นตอนการดำเนินงาน การจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning 5 ขั้นตอน เพื่อพัฒนาการอ่านออกเขียนได้ ด้วยแบบฝึกทักษะการอ่านและการเขียนของนักเรียนชั้นป.1 โดยใช้กระบวนการดำเนินงานแบบ PDCA ดังนี้ 1. ขั้นวางแผน มีการวิเคราะห์ผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียน จากการประเมินความสามารถด้านการอ่านและการเขียนของผู้เรียนในปีการศึกษา 2565 ศึกษาหลักสูตรสถานศึกษา มาตรฐานการศึกษาและตัวชี้วัด จากนั้นออกแบบการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยใช้กระบวนการ Active Learning และจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบนวัตกรรม การจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning 5 ขั้นตอน เพื่อพัฒนาการอ่านออกเขียนได้ด้วยแบบฝึกทักษะการอ่านและการเขียนของนักเรียนชั้นป.1 2. ขั้นดำเนินการตามแผน เป็นขั้นตอนศึกษาผู้เรียนเป็นรายบุคคล ค้นพบปัญหาและความต้องการของนักเรียนดังนี้ 1. คัดกรองด้วยวิธีการทดสอบ โดยใช้เครื่องมือการประเมินเพื่อคัดกรองนักเรียนอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ต่ำกว่าเกณฑ์ 2. วินิจฉัยปัญหา 2 ด้านคือ 1. ด้านการอ่านพบว่า นักเรียนไม่เข้าใจวิธีการจำพยัญชนะ สระ ตัวสะกด และวรรณยุกต์ 2. ด้านการเขียนพบว่า นักเรียนเขียนพยัญชนะ สระ ตัวสะกด และวรรณยุกต์ไม่ได้ 3. จัดกิจกรรมการเรียนการสอนในรูปแบบ Active Learning 5 ขั้นตอน เพื่อพัฒนาการอ่านการเขียนด้วยแบบฝึกทักษะการอ่านการเขียนของนักเรียนชั้นป.1 ดังนี้ 1. กระตุ้นความสนใจของผู้เรียนด้วยกิจกรรมเบนยิม 2. ครูใช้คำถามกระตุ้นนักเรียนเกี่ยวกับการอ่านออกเสียงพยัญชนะ สระ และวรรณยุกต์ว่าอ่านออกเสียงอย่างไร ครูให้ความรู้และกระตุ้นความสนใจด้วยทฤษฎี BBL คือ การแยกสีของพยัญชนะ สระ ตัวสะกด และวรรณยุกต์ เพื่อดึงดูดความสนใจและช่วยในการจดจำได้ง่ายขึ้น 3. ครูแบ่งกลุ่มนักเรียน เล่นเกมการอ่านออกเสียง และเขียนพยัญชนะแข่งกันให้เกิดความสนุกสนานในการเรียน 4. ครูใช้สื่อใบงานแบบทดสอบการอ่านพยัญชนะและสระ โดยให้นักเรียนออกมาอ่านด้วยวิธีการสุ่ม ครูทดสอบความรู้นักเรียนด้วยแบบทดสอบ 5. นักเรียนแลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกัน แสดงความคิดเห็น และทำชิ้นงานคนละ 1 ชิ้น 3. ขั้นสรุปผลและติดตาม สรุปผลการแก้ไขปัญหาการอ่านและการเขียนสะกดคำไม่ถูกต้องของนักเรียน ส่งผลให้นักเรียนมีผลการประเมินต่างๆ ดังนี้ 1. นักเรียนมีผลการทดสอบความสามารถการอ่านและการเขียนของผู้เรียน RT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ปีการศึกษา 2566 คะแนนการอ่านออกเสียงร้อยละ 95 คะแนนการอ่านรู้เรื่องร้อยละ 90 รวมความสามารถทั้งสองด้านคิดเป็นร้อยละ 92.50 ซึ่งผลสัมฤทธิ์ทางด้านการอ่านและการเขียนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 สูงกว่าเป้าหมายที่ตั้งไว้ร้อยละ 80 2. นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ปีการศึกษา 2566 มีผลการอ่านและการเขียนผ่านเกณฑ์การประเมินร้อยละ 100 อยู่ในระดับคุณภาพดีเลิศ 3. โรงเรียนบ้านเขาช่องลม ได้รับโล่รางวัลยอดเยี่ยม กิจกรรมแข่งขันท้าพิสูจน์ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 อ่านออก 100% ประจำปีงบประมาณ 2567 สรุปว่า การจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning 5 ขั้นตอน เพื่อพัฒนาการอ่านออกเขียนได้ ด้วยแบบฝึกทักษะการอ่านและการเขียนของนักเรียนชั้นป.1 ประสบผลสำเร็จ 4. ขั้นตอนการดำเนินงานให้เหมาะสม นักเรียนที่เข้าร่วมกิจกรรมนี้สามารถอ่านออกและเขียนได้ เมื่อจัดกระบวนการเสร็จสิ้น นักเรียนมีความกล้าแสดงออกและมั่นใจในการเรียนมากยิ่งขึ้น โดยมีความใฝ่รู้ใฝ่เรียนในแต่ละกิจกรรมที่คุณครูได้ให้นักเรียนทำ และฝึกความกล้าแสดงออกในหลาย ๆ กิจกรรม หัวข้อที่ 5 ผลการดำเนินงานและประโยชน์ที่ได้รับ 1. นักเรียนได้รับการพัฒนาการอ่านและการเขียนอย่างต่อเนื่อง และมีประสิทธิภาพ 2. ครูผู้สอนมีการพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา 3. คุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาด้านผู้เรียนมีคุณภาพสูงขึ้น 4. โรงเรียนเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ที่มีคุณภาพมากขึ้น 5. โรงเรียนเป็นที่ยอมรับของชุมชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนมากยิ่งขึ้น หัวข้อที่ 6 ปัจจัยความสำเร็จ จากการดำเนินงานพัฒนาการอ่านและการเขียนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนบ้านเขาช่องลม โดยใช้นวัตกรรมการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning 5 ขั้นตอน เพื่อพัฒนาการอ่านออกเขียนได้ ด้วยแบบฝึกทักษะการอ่านและการเขียนของนักเรียนชั้นป.1 ได้รับการสนับสนุนและความร่วมมือจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระยองเขต 2 ซึ่งได้ส่งเสริมให้ความรู้เกี่ยวกับการพัฒนาผู้บริหาร ครู และนักเรียนโรงเรียนบ้านเขาช่องลม เป็นแรงขับเคลื่อนในการดำเนินการพัฒนา นวัตกรรม เพื่อแก้ไขปัญหาด้านการอ่านและการเขียน มีการสนับสนุนด้านสื่อ อุปกรณ์ งบประมาณบางส่วนในการจัดกิจกรรม และยังมีการนิเทศติดตาม ประเมินผลทุกภาคเรียน เพื่อนำผลมาถอดบทเรียนและวางแผนร่วมกันในภาคเรียนต่อไป ทำให้เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืน